เอาพี่น้องวันนี้มาขายผักกระแยงขายหน่อไม้ขายบักเข่ง
หอย
ขายหอยก็ขาย
หอยจุ่มนะคะ
โอ้ย หอยจูบหอยจูบคันบ่จูบมันบ่แซ่บ พญาติไปเขียบกันบ่เฮือแนวใดทางหลังหั่น มีหน่วยสุกอยู่บ่ สุกเบิด โอ้ย สุกเบิดของแท้ตัวนี้ ไปเขียบ แก้วมังกรม่วงบ่นี่
แม่น
มื้อนี้ท่านอยู่ตัวนี้
ทันอยู่
เอาถุงหนึ่งไหมเอาตัวนี้เอาถุงใหญ่ๆนี่ แบ่งไว้ให้เขาเจ้านำมันหนึ่ง
ตัวนี้เลยตัวมันแสบ
เศร้าบ่ ปันเอาไป ให้แม่ลูกไป
พอเห็นอยู่ไต่จังหยังอยู่บ่หยัง
ครบเขาตุ่มแล้วตัวนี้
ฝากเลยบ่เดี๋ยวบ่เอา ใส่ถุงไว้
ปลาทีโทข้าวโพดข้าวโพด
ขายแบบไม่เลยขายข้าวโพดมื้อนี้ เดี๋ยวมาเอาเด้อฝากอันขั้นคุณนั่นเลย
ใช้ถุงนำกับว่าท่านบัดเหนียว
ท่านอยู่จ้าท่านอยู่
ท่านอยู่วะ
ใส่ถุงไว้เด้อ
บรรยากาศยังเมื่อเช้าครับเช้านี้ผมอยู่ตลาดเช้าวันอาทิตย์บ้าน หัวนาครับอำเภอเขมราฐ
แกหุ่นต้นกล้า
อุบลราชธานี
ซอยแม่บ่มื้อนี้บ่ซอยแม่บ่
รอก่อนมื้อนี้รอก่อนนี่แม่
เออไปโลด
เพิ่นเอามาหลายเขาเจ้าสิซื้อไปใส่ห่อเขา แม่เฮาก็มายังเป่าอยู่กับตาเรา
ค่ะฮัตมา
ถือกระตาใหญ่เป็นแต่อุ่นใจแม่ค่ะ <laughs> นอไรคือนอโจด
น้องไหวไร
น้ำแม่ลาย
แม่มาพริกแนวใดเนาะ ที่บ้านเฮาค่ะ ขาวเหนียวค่ะขาวเหนียว เหนียวขาวเหนียวขาว
เท่าใดนี่ไก่ดำบ่เนี่ย
แม่ ไก่ดำ 200ค่ะ
200ไก่ดำพอซื้ออยู่บ่แม่พอซื้อเนาะ
แนวใดนี่ ไงเอาเจ้าหั่นล่ะ โอ้หันบอกเก็บง่ายบ่ แม่หน่วยใหญ่เก็บ ได้เอาไป
จักบาทแม่นี่10บ่
ปล่อยน้ำบอกมาขายเด่น
อันไหนสุกเนาะ นี่เด้อแม่เด้อ มาแต่เช้าจะกินท่านเพิ่นตลาดบ้านเฮา อันมาสวยๆเหลือแต่ห่าน หากันนี้เมื่อ10 บาทหมักกระทกลกหรือว่าหมักหยังบ่เขาเจ้าเอิ้นกระทกลกกันแล้วเนาะแม่เนาะ หน่อไม้ส้มหรือหน่อไม้นี่ หน่อไม้เสี้ยนหน่อไม้เผาเอาไปแกงเนาะ
เราไปตาก
ครับ สีสันยามมื้อเช้าครับ บรรยากาศตลาด ยามเช้าพอได้เลาะพอได้เบิ่งหากินแนวแซ่บ คือเลาะแต่เช้าแท้
หาแนวกินหิวข้าว
หาแนวกินล่ะ อยากกินฮวกก็ยังมีให้กินอยู่เด้อนี่ใส่ขี้แล้วบ่แม่ ยัง
ใส่แล้ว
ใส่แล้ว
ใส่ขี้แล้ว
ใส่ขี้ออกเรียบร้อยแถมผักกระแยงอีกต่างหาก
ไม่ใส่ขี้ไม่กิน
<laughs> เลาะเบิ่งบรรยากาศก่อน
อากาศดีขนาด
อากาศดีดี อากาศดีเป็นสีครึ้มๆนะท้องฟ้าก็ได้ ตลาดนี้ก็ตั้งแต่ตี 5คนละไป ตี 5นี่พ่อค้าแม่ค้าเริ่มมาแล้ว
มันบ่หลายตัวค่ะแม่
อันนี้แล้วมีตัวนั้นปลารส
รวมมี50 บาท
50ปลารสปลาบูบ่หันแม่
เฮ้ยปลารสเขาเอาไปมาอย่างสวยแท้ ตัวนี้คือบ่ใส่ให้เราไป
ตี 5กว่าแล้วยังว่าสวย แสดงว่าตลาดแต่เช้าอีหลีคนขายมาแต่เช้า
แต่ตี 3
ตี 3บ่แม่
แม่แม่เฮ็ดหยังเดียวยังบ่
โอ้ตีโท ปวดโพดแท้
แม่ไก่
เอาใหม่เฮาไปถิ่มหอมได้ใหญ่
เฮ็ดไก่แล้วบ่นอนแม่มัน
<laughs> ไก่เพิ่นก็มีเด้อไก่บาท100 100 100กว่าบาท
เอาหมกปลาซิว
คือสิบ่แม่นปลาลงลีดอกสิเป็นปลาขอน นะ มันขอนไว้แล้วล่ะฝนบ่ตก หมกปลาซิว อย่าฟ้าวว่ายังมื้อเช้า
ว่านี่จะเผา
<laughs> ปลาเข่งปลาเข่ง
ค่ะกำละ10 บาท10 บาท
หมกปลาซิวแม่
อันไหนปลาซิว อีหลีบ่อีหลีแล้วเนาะ
ซิว มีปลาซิวปลอมอยู่บ่อุ้ยใส่บักพริกอันล้ออันพริกหยังเขาพริกล้อบ่เอิ้น
พริกล้อ
หมกเท่าใดนี่
แล้วหมกปิ่งนี่หมกไฟนี่แล้ว
หมกเท่าใด
ไม่มีนะคะ
เช้าบ่
ฝนไม่ตก
อุ้ย หมกปลาซิวหมกปลาซิว แนวแซ่บ คนละแนวแม่เราได้มาขายข่า หัวสิงไค
เจ็บขากับไปยืนไป
เป็นจังไดเนาะทางนี้
โอ้ยยังเยอะต้นเอ้ยคุณ มาซื้อหยัง
สมผักเสียน
สมผักเสียนบ่เอาจักถุง
ตรงหนึงกับพ่อ เอาใส่น้ำกันได้อยู่บ่แม่
ได้ไม่ยังแฮงบ่อยากเอาใส่หลายละมัน อันนี้มือ
มันถือยากเนาะ
มันถือยาก
<laughs> คือเก่า
เอามา เอามานะอัน
เริ่มเต็มกระตาล่ะ นี่วางหันยังเป่าอยู่ ปุ่นน่ะยกใส่ยกใส่
ท่านจะเอามาตืมกับบ่มีตัวตืม
ทางนี้ขายบักทั่วบัดนี้ทางหลังผุนกับแมนเบิด
ไปอีกพังอย่างก่อนพังมี
ผักเมกคือผักเมก
แนมแนมอันนี้แนมอ่อนอ่อนมึง
ผักหยังล่ะแม่
พักอีติว
ผักติ้วใส่น้อเห็ดบัดนี้ เห็นผักติ้วแล้วคือฮอดเห็ดแกงใส่ได้บัดนี้
เฮ็ดเฟือง
แกงใส่เห็ดเฟืองบ่ มาโซนทั้งนี้เบิ่งอาหารพื้นบ้านครับเนี่ยกินบ้านๆเฮาเบิ่งหน่อไม้เพิ่นเซียนมาเผามาอย่างดี พร้อมแกง
พร้อมแกงเลย
สุดยอดเลย
ที่จริงแม่ของเอายานางมานำเด้อนำเด้อ
หน่อไม้ต้ม บ่ที่จริงเนี่ยต้องแกงมาโหลดก็ได้
เออแกงมาโหลดข่อยสิแกงเดี๋ยวหน่ะน้องไม่อึดก่อน ขอบคุณค่ะ
สิได้ซื้อกินโหลด เบิ่งหน่อไม้มัน20 บาทได้นี่พี่น้อง20คือ50นี่
มันมีกินอยู่บ่ของ
หน่อไม้นี่ 20คือ50แม่ มา
20 บาทกระสอบหนึ่ง
นี่ว่า20 บาท
สอบแม่น้ำ20 บาทน่ะ
สั่งว่าแท้เนาะ
บ่เศร้าซื้อๆ3 อัน 50พ่อแม่น้องข่อยขายโดดน่ะ
ปฏิโท ได้หยังละแม่ทั้งนี้
โอ้ยมีบ่หลายดอกมื้อนี้
กระปู
กระปูหอย
กระปูขอนบ่ มันขอนแล้วฝนบ่ตก
ปูใส่ตุ่ม
บ่ใส่ตุ่มบ่ เพิ่นนำหาทางบนเพิ่นว่าเสียไปใส่ตุ่มเพิ่นว่า
ปูใส่ตุ่ม
ไปงมบักหอยมาขายคือเก่า
หอยจูบ
หอยจุบหอยจุบหอยจูบ
หอยจุบหอยขมจ้า
กระปู พุ่นละ ถุงละ20 บาทบ่
ถุงละ20
แข้งค่ะมาแข้ง
มีผักกระแยงนามีหน่อไม้ต้ม
สุก
เอาออกมาเบิ่งเอามาส้มเบิ่งกันนะ
คือแบกมาเป็นสอบแนวนี้เนาะบักยางหลายเลย
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ยางคักเลยนี่ห่านมาเป็นต้นเหมือนได้นี่
1100จ้า
1100เท่าใดเนาะบัดนี้1100 1100นี่1,100บ่นี่
ตัวตายก็มี
1100แล้วบ่
สิมาตายทั้งทางนี่นะ ตัวเป็นแน่ตัวตายแน่หั่นแหละ
ปลาขอนนี่เนาะ
บ่เสี่ยงบ่
ปลาเข็งปลาขอนถุงเท่าใดแม่
ถุงละ20
20 บาท สร้างว่าที่นอบัดนี้ ทางอื่นบ่ได้เด้อนี่ บ้านเฮาขาย20ครับเมื่อไหร่ผมไป50พุ่นเด้ซ้ำ โอ้ยไปบอกเพิ่นเพิ่นสิขึ้นราคาล่ะ <laughs> ซ้ำเก่านั่นแม่เนาะ ประมาณซ้ำนี่แหละมื้อนั้น50 บาท
หน้าเพิ่นนี่
20 บาทก็พอซื้อแล้วเนาะ เพื่อสิไปควัดขี้ตมมามันขอน
บ่เอาตัวนั้น
คันบ่เอามันก็นอนหลับคือเก่า สีสันยามมื้อเช้าครับบรรยากาศตลาดยามเช้า ส่งทั้งนี้มีแต่ผู้สาวมาขาย
นี่
ขายยังแหน่บุญล่ะ
ย่างกบก็มีนะจ๊ะ
กบก็มีผู้สาวเก่าแล้ววะพ่อ กบก็มีเขียดก็มีบ่หัน
นี่
เขียดใส่เบ็ดกว่านี้นะ
เขียดจะน่าใส่เบ็ด
จะน่าใส่เบ็ดนี่เนาะ
แม่นนี่ใส่เบ็ดนี่เต็ม
โอ้เท่าไหร่ละแม่หันเขียดจะน่าหัน
เจ้า
20 บาทบ่นี่ คือไปดูคุบแท้
เอ้ยก็หาไปจ้ะ
ปลาดุกเท่าไหร่นี่
ฮะกบเด่นนี่
สอราคานี่ปลาดุกนี่เท่าไหร่นี่
ปลาดุกบ่นี่ฮะ
ปลาดุกเท่าไหร่ ลูกหน้าจักบาท
30 จักบาทเนี่ยตัวเดียว30
30บ่คือ20
30ค่ะ30 30ตัวใหญ่
30 บาทปลาดุกใหญ่
ปลาดุกใหญ่ปลาดุกหน้า
ซื้อไปต้มใส่ผักกระแยงสมๆจักหน่อย
แม่สดน้ำมาได้เช่าบ่วงนะคะ
ตัวเดียวนี่บ่
นั่นแม่เราสิเอาแล้วบัดนี้ เอาให้เพิ่นซะสั่น ว่าสิซื้อมาต้มอยู่ ต่อแล้วอยู่รถก็เลยบ่ทันได้ย่างรถไปใหม่
ปลาดุกน่ะ
ก้อยข้าวเหนียวก้อยข้าวเจ้า อีหยังคือเอื้อนก้อยมันห่วมใส่กันเบิด คนใส่กันก็เลยเอื้อนก้อยบ่แม่
เจ็บตัว
มันเป็นอาหารอีสานบ้านเฮาที่มีกรรมวิธีเฮ็ดที่ยุ่งยากหลายอย่างหลายแนวแต่ข้าวโบราณ เบิ่งผู้ขายโลด เท่าใดล่ะแม่โลเท่าใด
โลละ40 บาท
โลละ40 บาท ก้อยไปแล้วบ่ปลาดุกไปแล้วบ่ ไป เลยบ่ได้ต่อ บ่หยอกเลยซื้อดอกว่าว่าสิไปเอาอยู่เพิ่นเอาอะไรกันแล้วหาทางใหม่ ย่างเขามานี่ได้กินจักหน่อยนะครับกินหอมก่อย นี่ล่ะอาหารอีสานบ้านเฮายามนี้ ปลากำลังขอนเด้อพี่น้องปลาซิวบ่มีแต่ปลาเค็ง ขอนหลายปลาซิวนกกินเบิดล่ะ แล้วได้มาแต่ปลาเค็ง คือโดบแต่เสา
เอาแค่เขายางไปหาผู้ใหม่
ผลไม้อีสานบ้านเฮาหมากเค็ง ปลาอิหยังบุปลาโจกปลาเขาเอิ่นปลาหยังปลาโจกเนาะ เฮาก็มาซะบ่นี่ อาบอยู่ดิ เมื่อวานนี่ข่อยอาบอยู่น้ำ เป็นผู้ค้างกันบ่ <laughs> กบไห้กบหน้าพี่น้อง ซ้ำเก่าบ่โล100กว่าบาท160คือเก่ากบหน้ากบหน้าเพิ่นว่ากบหน้ากับกบหน้าน้ำเพิ่น <laughs> นี่ก็กบหน้ากอย ขนมมก หมากกล้วยหวีเท่าใดบ่กล้วยแล้วหวีละ30ครึ้มฟ้าครึ้มฝนจักหน่อยครับบรรยากาศก็ได้ ตลาดทุกเช้าวันอาทิตย์ครับบ้านหัวนาอำเภอเขมราฐอุบลราชธานีครับเบาซื้อหลายจักหน่อยหนึ่งหาพี่น้องเขามาใหม่ บ่แม่นกระปูหน้าเขาเอิ้นกระปูหยัง ปูตาม ปูตามตามปู บุ้ย กระปูขอนบ่ ปูขอน มันมากินปลาขอนเลยเอามันกินปลาเบิดเลยเอากับปูมา
นี่คือไส้ค่ะ
คนลากไส้
คนลากไส้
<laughs> ไม่เท่าไหร่แม่100 กว่าบาทเนาะ เครื่องโต120หอมห่วยห่วย โอ้ยทั้งเว้าทั้งกินบัดนี้พี่น้องเลย อันนี้บ่พันตับพันหัวใจ ไข่ปอมันนั่นเด็กน้อยบ่ให้กินขล่ำเพิ่นว่า
มันมึง
มันเป็นแนวไหนมันแซ่บ เลยบ่ให้เด็กน้อยกิน
นี่ละก็ว่าผู้เฒ่าตัวกินตับไก่ไตไก่
มันเฮือนเพิ่นว่า กินแล้วมันสิดื้อเพิ่นว่า อากาศคือดีแท้แม่ <laughs> อากาศน่ากลัวจักหน่อยหนึ่งแต่ว่ากะ
บาทจ้า
เท่าไหร่ก็แม่
ถุงละ10
10คือคักแต่ลำไยเฮาปีนี้
ซิมดูสิจ้า หวานอร่อยลูกใหญ่
ซิมมาตั้งแต่หัวตลาดหัวท้ายตลาดอิ่มพอดีเลยบ่ได้ซื้อ
อิ่มก่อนบ่
<laughs>
ได้อิ่มก่อนบ่
ลำไย10 บาทครับโอ้มาซื้อเอาพี่น้อง
150ค่ะ
ยามเช้าๆพ่อค้าแม่ค้ากำลังมานะฮะก็จะเห็น บรรยากาศเพิ่นกำลังแต่งแนวขายนี่ล่ะ ลูกค้าหันได้มาแม่ค้าก็มาก่อนแต่เช้าพุ่นล่ะแต่
ผู้ใดมาซื้อก่อนแฮงได้ของหลายของสดของงาม
แม่กับปูหยัง
กับปูนาค่ะ
ปูหน้าโอ้ปูน้อย
ปูน้อย
บางหันเห็นกับปูอันหยังก็
ปูโขยใหญ่
ปูตามปูหยังหันตัวใหญ่ๆอะนะก็เลยถามเบิ่งว่ามันแม่นกับปูคือกันบ่
อันนี้ปูนาค่ะ
แม่ขายถุงจักบาท
ถุงละซาวค่ะ
20 บาท
ใช่แล้ว
กับปูขอน กับปูขอนถุงละ20 <laughs> มันขอนพี่น้องว่าปลาหมดนี่ ห่านไม่รอดนะครับปลาน้ำโขง มาเสือมาหา
โค้งไหมค่ะ 3,000 โบกแล้วพี่น้อง
แม่ค้า 3,000 โบก น้ำลงแล้วบ่แม่
ลง
ลงหลายอยู่บ่
แม่นลงหลาย เขาจะตายเบิดหละจังลง
สร้างว่าแท้นอบ่เนี่ย
เขาตายเบิดหละจังลง
ทางพุ่นเพิ่นหน้าหิมโค้งน้ำมันขึ้นมันก็ท่วมมาเขาตายแล้ววะ เอาพี่น้องมื้อนี้มาขายผักกระแยงขายหน่อไม้ขายบักเข่ง
หอย
ขายหอยก็ขาย
หอยจุ่มนะคะ
โอ้ย หอยจูบหอยจูบคันบ่จูบมันบ่แซ่บ
แมน
บรรยากาศตลาดบ้านเฮาครับวิถีชุมชนแม่ค้าก็บ้านๆนี่ล่ะหาแนวมาขายก็ได้แต่ละมื้อแล้วก็งมบักหอยมาขายเสร็จแล้วบักหอยเจ้า หาแนวคืนเอาคืนนะแม่อันเบิดละหั่น
เขาสั่งอยู่ก็มี
ได้มาเป็นสอบ อาหารบ้านๆอาหารนำทงไฮ่ทงนา รัวเลียหลังหานละบาดนี้พี่น้อง <laughs> นี่มันได้เขามาทางหลังล่ะ บู๊ย
น่ะปลา
ซื้อมาบ่เนี่ย
คุณกับเซี่ยวกำลังมาก็เจ้าสั่งสนั่นอยู่น่ะ
อยู่ไสแม่
เด็กกำลังมา
ปลาซิว ต่อกับกอยพะยังได้ย่างมาทางนี้โลดส้มห่มบักขามกำลังยุบอยู่พุ่น เขาเจ้าก็กินแต่น้ำเจ้าประจำเพราะว่าคันเจ้าบ่ประจำย่านมันเมา แม่นบ่แม่ ก้อยก็เมาได้เด้ กรรมวิธีตัวหลายอย่างครับ บ่แม่นใช้เวลาเป็นเดือนบ่แม่ เป็นอาทิตย์ ตั้งแต่ขุดหัวมาก็ใช้เวลาโดนเติบกว่าสิแช่น้ำกว่าสิเฮ็ดมาเป็นก้อย ข้าวจี้ข้าวจี้ ปลานิ่นปลาในโอ้อากาศวันนี้ บางอย่างคักเลยเขาจะหุ่มหยังกันเนาะทางนี้เนาะ เจียคือขายคนคือหลายแท้ มันเราแจกคือเราขาย <laughs> คนคือหลายแท้ ปวดผู้ครับ อาหารทางการเกษตรผัก แล้วปลูกงามมันก็ได้ขายดี เมืองที่มาละ10 บาทขนาด10 บาทบักทั่ว10 บาท อย่างละ10บักแตงจังเศร้า คักแน่ครับ หาเราเบิ่งปลาขอนกันพี่น้อง เพิ่นเอามาวางขายเพิ่นลืมไว้นี่
ขาย
<laughs>
ลืมไปก็หิวเอาซะติ
อย่างแล้วสิลากเอาปลาดุกหน่อยก็มีซ้ำนี่บ่ปลาดุกนี่ตัวเดียวนี่บ่ ปลาเข็งใส่แล้วเจ้าของ
นี่ละอาย
<laughs> อยากได้ปลาดุกหน่อยบ่มีบ่
บ่มีอ้าย มีแต่ปลาคอน่ะปลาคอน้อยดอกน้อยๆนึงบ่หลายมีส่วนหลายมีแต่ปลาเข็ง
มีแต่ปลาเข็ง ปลาขอนปลาขอน ตลาดเก่าแก่ครับผมใหญ่ขึ้นมากะมาโลดเด้ตลาดนี้ คือสิมีมาแต่โดนเติบเพิงเติบไปละแต่ว่าแต่กี้ก็สิบ่ทันได้เจริญปานนี้นะ ส่วนนี้เขาจะขายเนื้อขายหมูเป็นเคียงเนื้อเคียงหมูนะอย่าเลาะเบิ่งจักหน่อยก่อนคนหลายขนาดเลย อยากได้เนื้อได้หมูเขามาทางในศาลาครับ ส่วนทางไหนยังมื้อแลงไปตลาดสดยังมื้อเช้าก็ มีเครื่องมีของขายช่วงวันอาทิตย์ครับยามเช้าพุ่นทีละ โอ้โห โอ้ย กินเนื้อกินเนื้อยังเขามานี่ ยังเขามานี่ได้กินเนื้ออยากกินซอยจุโลด เมือดแล้วแม่ทั้งนอกคัน เนื้อซอยเนื้อจุปุ่นนะปู๊ดตีโท คือเมือดแท้ <laughs> คนที่ตกแล้วบ่ อย่าว่าท้อ <laughs> มันสิได้หอบสารเลียนวัดนี่แหละคันฝนตกขัน เนี่ยเรามาขายขี่กระบอง กระสอบเป็นไงเท่าไดบูบักหนาว
เจ้าบาท
เศร้าบ่หันเว้ยมันสอนราคาบักหนาว อาหารทะเลอาหารทะเล คนหลายครับมื้อนี้เสาร์วันอาทิตย์
กันก็มีสบายเตรียมสบายหางหมูนะครับหมูเด็กหมูใหม่นะครับที่บ่มี
ปลาดุกหน้าคือปลาดุกเลี้ยง
เลี้ยงในหน้าจ้านี่
เลี้ยงในหน้า
มอนสีตะปูเรียกสากสลับเพชร
เลี้ยงในหน้าแล้ววะ ได้เบิดสองปูดคนหลายแห่ง ว้ยแล้วแจกบักทุเรียนบ่คนคือหลายแท้นี่
มันมีปองโดด
ปาจิโท รอเบิ่งบรรยากาศครับตอนนี้ เวลาประมาณเกือบ7 โมงกว่าๆแต่ว่า แดดบ่ทันออกอยู่เป็นตื่นๆจังหน่อย ไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอกอีสานแซ่บ
ในการศึกษา
เอื้อยจะบ่ย่านฝนบ่เอื้อย บ่ หมากกล้วยหมากพริกหมากหอยมีแต่หมาก หมากหลายหลาย หนึ่งมะนำสบ่
เอาแต่กองแม่กองเดียวบอก
หนึ่งกอย
ซิมบ่
เอาซิมกับซิม หน่อยหนึ่งกับพ่อ คือเป็นแต่เหนียวนุ่มอุ้ยโทษ
เหนียวค่ะเหนียว
เหนียวนุ่มคอยแล้ว มาซื้อพี่น้องมาซื้อ
ซิมแล้วหามติดใจ
ห้ามจิตใจ ห้ามจิตใจแต่ว่าซื้อได้
ดีใจไอ้เยอะดีใจก่อย
จิตใจก่อยเป็นไงแล้ววะ
เอาไปยังเลยดีใจก่อยเลยเนาะ
แซ่บอยู่
9 บาทจ้าซับกองหาสี
ไข่ขนาดนี้นี่เนาะ
ไข่ค่ะไข่นี่ซิมมึงโหลดจ้าซิมได้
ไข่ไข่
ได้คือกัน ไข่อยู่ในท้องมันนี่นี่ค่ะบ่ไข่
ไข่ อันนี้ก็ไข่มัน
จ้าไข่คือกัน
เอาของ
จ้า
อันนี้บ้านอาเอิญสะดิ่งบ่
จ้าสะดิ่งกับจีดจ้า
อันจิรอบ้านเฮานี่แนวใดคือแม่
จิรอนี่เป็นจิโปมอันเดียวกัน
อันเดียวกันซะบ่
จ้า
จิ
จิรอกับจิโปมอันเดียวกัน
อันเดียวกัน
จิรอก็ได้
จิรอก็ได้
เออ
จิรอก็ได้จิโปมก็ได้ จิรอหั่นลาวเอิ้น ทางเฮาเอิ้นจิโปมอะนะ โอ้ยเนี่ยโอ้ย อีแม่ข่อย บักม่วยบักม่วย บักม่วยคือบักม่วยบุนี่
บักมวย
มวยมวยมวย แม่นอยู่บ่แม่
แม่น มวยมวย
บักมวย แซ่บอยู่บ่แม่
แซ่บอยู่ซิมที่ล่ะ
ซื้อไปแล้วซื้อไปแล้วแต่ว่าเอาไปฝากผู้เฒ่ามื้อนั้นบ่ได้ซิม
โอ้ย มันบ่หวานดอกมัน
บ่แม่นบอกว่าบ่มวยหวาน
ธรรมดาเฮานี่แหละ
บักมวยบักมวย ซื้อซอยอันหนึง
เอาขี้เอเตอร์มาดิคือบ่ได้ถ่ายรูปถ่ายห้อย บ่ได้ถ่ายได้ โอ้ยเจ้าสิกินจังไหนแพ้วพี่
หมูปลาเด้อ
ปลาหยังแม่ปลาซิว
ปลาซิวปลาคอน้อยบ้านเฮา
บ่ ปลาคอนล่ะมันสิบ่คอนมื้อนี้ล่ะฝนกำลังมา
น้ำหัวมันก็คอน
<laughs> วันนี้ก็สิได้กินปลาโรงรีแล้วบัดนี้ มื้อนี้ละมื้อนี้ละซ่าส้มคึมๆนี่ บรรยากาศบ้านๆเฮาเด้อครับสุดยอดเลย อาหารอีสานบ้านเฮา สวัสดีครับผม ได้หยังมากิน บักขามป้อมบักกล้วยตานีตำเขาจัดให้ไปชุดแล้วเมื่อหอดโลกใส่โคกรถ ยั่วยั่ว
โอ้ยมันก็เศร้าตัว
พริกแม่ข่อยหลายหลาย บักเขียบหนังบ่แม่ จักบาทบักเขียบหั่น บักเขียบหนังบ่
แม่นหนังนี่บายมึงนี่
หนังอริอรอ เมื่อนั้นแม่ค้า
ขนาดมันสุก
แม่ค้าเล่าว่าหนังหนังเราวะผมก็ไปกินเบิ่ง
เฮานี่
ครับ ได้หยังไรแม่
บ่แล้วอะไรหยัง
กินเป็นอยู่บ่บักม่วยนี่
มังม่วง
ฮะ เคยกินอยู่บ่
บ่จักเดี๋ยวลูก
เอาไปซิมเบิ่งดูเอาลูกไห้นี่
ยังคือบ้านนี่
กิน
มวย
เออมันคือมีเนาะสมัยกูมือนี่
เอาไปซิมเบิ่ง
เจ้าบ่คือ เจ้าเป็นไผมาคือ
ห่วยบ่แม่น ลูกเอาฝากก็ซื้อดอกบ่ได้เป็นไผดอก ฝากก็ซื้อ
เป็นไผบ่ไผ
<laughs> ลูกก็รอถ่ายคลิปอยู่นี่ละ
บ่
ครับ
โอ้ยให้มันถูกนี่
มารอบนี้คนก็หลายไปเรื่อย มันเด้อมันเด้อเอาไว้เขาจะเอาใส่ห่อข้าวน้อย20 บาทบ่นี่ กลัวสิได้นี่เนาะ อันนี้ลำเดียวบ่นี่แม่ บ่ หลายลำ คันไปขุดอยู่น้ำดินทรายก็ขุดง่ายคันขุดน้ำดินเหนียวนี่ปุ้ย บ่อยากสิพากแล้วพี่น้องเอ้ย
คนอยู่เฮือนร้านเจ้าเนี่ย
ก้อยแซ่บก้อยแซ่บ สูตรดั้งเดิมสูตรโบราณ คนขายหันบ่โบราณปานใด
โบราณหัวกะ หาแต่เงินนั่นนี่ก็ดี
เลาะหาเงินนี่หลาย
ก็หาเงินค่ะเดี๋ยวคนได้เทื่อละหลายเนี่ยค่ะ
ตามนี่ละ
หาเงินน้ำอากาศเขาว่า
พอได้ใส่นี่
ให้แน่มัน หลายอยู่ได้คันว่าพ่อได้ใส่
หาได้เงินแล้วไผก็หาเงินเนาะแม่เนาะ
จ้า
หาหาสิบหาเศร้าเอาแต่สิว่า
แต่สิว่าจ้าเศร้าบ่เอาโลกผักกะแยงใส่ให้
ซื้อกบแถมผักกะแยง
แถมผักกะแยง
โอ้ยบางขาวหลามมันก็เป็นตาหักแต่บางขาวหลามแล้ว
แม่10 บาท10 บาทบ่ได้แพง
10 บาท บางข้าวหลาม10 บาทพี่น้องเอ้ย นี่ ข้าวหลามข้าวหลาม เอามาหันมาอะไรคือบ่เห็นข้าวหลามย่างไก่ <laughs> กำลังเอาขึ้นมา เว้ย คู่ละ20 บาทบางละ10 บาทบางข้าวหลามเคยเห็นว่าข้าวหลามบางละ10ปวดผู้ เอา พ่อ
ครับผม
แมนอยู่บ่คือบ่แมน
แมนอยู่ครับ แมนอยู่ครับ
อย่าเพิ่งเด้อวันว่าผู้นี้
เอาไว้แน่
ขั้นฝ่าวเด้อขั้นฝ่าวเด้อ อยู่เขมราฐตกอยู่เขมราฐ หัวหน้าบ่กล้ามาดอกแม่แรงหลาย
จ้าแม่แรงหลาย
เอิดหมกปลาซิวอีแม่ข่อย
จ้าปิ้งไก่จ้ามกหน่อไม้มกไก่จ้า
เอาให้แน่จังหมกนี่เอาให้แน่
มกไหนจ้ามกนี่บ่
หมกใดก็ได้หมกแซ่บกว่าหมู่นั่นล่ะ
มกไก่ข้างนอกเสียบ
อุ้ยคืออยากได้บักพริกแท้น้อบัดนี้
จ้ะอยากได้ก็เอาเตี้ยละหน่อยแม่แถมให้คนนี้ นี่เบิร์ดร้านเราพริกจ้ะ
ใส่นี่แบบต้น
ยิบให้เราเนี่ยยิบเอาตัวปลาเค็งหันติมาใส่
เนาะ
พ่อลาพ่อลา
มันบ่ละเราอะ
บุ้ยจักบาทแม่จักบาท
20 บาท
20 บาทเท่านั้นบ่
จ้าบ่ขาย
ได้แนวแซ่บแล้วบัดนี้
ข้าวเหนียวห่อนๆบาย
ข้าวเหนียวห่อนๆเนี่ยคือบ่ได้ข้าวเหนียว
แม่แต่ว่าจะสั่งเว้ย
ข้าวเหนียวห่อหนึง
เอาไปบาย10 บาทเอาทอนใหม่เพิ่น10 บาท
ได้แนวแซ่บแล้ว หมกปลาซิวพี่น้องหมกปลาซิวหมกละ20
ไก่จ้าข้าวเหนียวก็มี
คักเนี่ยแนวกินบ้านเฮา ไม่มีเงินทอนเอาเศร้าเด้อได้ยังมาเอาเด้อ อันนี้มีแต่ผู้รวยๆมีแต่แบ่งพันกับแบ่งร้อย หอยหอมหอยหอม หอยหอมหอมหอย คนละ ลำไยโอ้เฮ็ดบดมีแล้วตัวนี้ไม่น้อม ต่อก็มีต่อขึ้นต่อลง จิโปมเท่าใดมื้อนี้จิโปมนี่130ไอ้ถั่วดินเราก็เป็นสีแดงถั่วดินของ มาอาหารนี่มีวัสดุเนี่ยมีหอด ขี้กระบอง ได้ยังไงแม่เมื่อกินเขาก็มา ครับ ปลาโขงปลาเอือบเอือบก็มีบ่เอือบก็มีปลาโขงปลามุ่น แม่ค้าคนสวย
ต้องสวยมากๆจะสวย
สวยมากๆมื้อนี้จะมาเช้าได้แดดบ่ทันออกอยู่ <laughs> แดดบ่ทันออกมื้อนี้จะมา ไอ้เก่งแล้วมาจอบเพิ่นฟักปลา หัวมันต้มแซ่บๆเด้ ตัวบ่ซื้อหัวสินะ
ซื้อหัวไปต้มบ่เนื้อมันหลายเลยอยู่หัว
ต้มยำเนี่ย ปลากดปลาเครื่องปลาบึกปลาตองปลา โอ้ยหลายปลา เอาแจกบ่จ้าแจกบ่นี่แจกบ่บางคนคือหลายเด้อสัน <laughs> ขายฟรีขายฟรีโอ้นับฟรีโอ้ยผมก็ได้
คุณถุงเท่าไหร่ลูกคะ
ลงหน้าลงหลัง เท่าไหร่ล่ะ
ถุงละ20จ้า
ถุงละ20แม่ค้าเพิ่นก็ได้แม่ ขยันทำมาหากิน